ครับก็สวัสดีชาว gamer ทุกๆคนเลยนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับผมก็ จะมาถลุงไอ้เฮียปิโกะกันต่อนะครับ ก็เติมเอาไว้ 2,000 2,000 3,000 นะฮะก็มีเชลเก็บไว้ครับก็ ชิลนี่พร้อมถลุงตลอดนะครับคือ ก่อนนะแลกมา sample ก่อนเอา 2,600 ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวซื้ออวตารก่อนนะตัวใหม่มา มันเป็นเกียรติของนักสะสมนะครับเอ้ยไม่ใช่ เราต้องซื้อให้ครบทุกตัวนะครับผมตัวไหนมาใหม่ก็ซื้อเลยนะครับ แล้วถามว่าในปิโกะมันมีเฮียอะไรนะฮะก็ที่ผมจะมาล่าปิโกะในวันนี้นะฮะเป็นอวตารฟินบิตูดนะครับผมก็ อยากจะได้มันมากๆเลยทีเดียวเฮ้ยนี่ตัวนี้เลยนะตัวนี้เลยนะฟินวินอะไรเนี่ย วินดราวมาร์เกอร์อะไรประมาณนั้นแหละ ช่างแม่งเถอะเอาเป็นว่ากูอยากได้มึงมากเลยแล้วกันก็กูต้องสะสมให้ครบนะครับผมเพราะว่า มันเป็นเกียรติของนักสะสมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ ฟินบิตูดนะรู้สึกว่าจะอยู่ในกล่องทองตัวนี้นะครับผมที่แรกผมเข้าใจผิดว่าไอ้กล่องอันเนี้ย คือกล่องทองเพราะมันเป็นแสงสีทองอะไรอันนี้คือกล่องเพชรจริงๆผมเข้าใจผิดนะครับผมก็ กล่องทองนะครับ ไปดูในหน้าเว็บมาแล้วนะครับว่ามันได้อวตารอะไรบ้างก็ปรากฏว่ากล่องข้างในคือผมมีหมดแล้วทุกตัวเลยนะฮะคือถ้าลงปุ๊บกูก็ finale เลยกูได้ฟินแน่ๆนะฮะส่วนกล่องเพชรนี่กูไม่สนใจอยู่แล้วนะกูจะเอาแค่อวตารฟินบิตูดนะฮะแต่รู้สึกว่ากล่องเพชรกูก็มีหมดแล้วนะ EA ของ อะไรนะไอ อาชีพใหม่ก่อนแคร้งตัวหนึ่งนี่แหละช่างแม่งเถอะเป็นว่ากูลุยเลยแล้วกัน ไม่หวังได้ตั้งแต่ตาแรกอยู่แล้วนะโอ้โหกลิ้งมาสักกูลุ้นเลยเยี่ยมาสัก ชิดเลย อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นตลกใช่ไหมเนี่ย Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงต้องได้ยากกว่านี้ดิเฮ้ยนี่กูหมุนไปรอบเดียวเองนะ มึงบ้าปะเนี่ยกูละเมอเปล่าวะเฮ้ย ไม่น่าใช่นะ เฮ้ยโอ้แมนกูแลกมาตั้ง พันกว่า 2,000 กูเผื่อไม่ได้เนี่ยเฮ้ยทำไมมึงได้เร็วจังวะเฮ้ยมันง่ายไปหน่อยวะเนี่ยไอ้เหี้ย ที่จะได้ก็เสือกได้เลยนะโคตรส้นตีนอ่ะ กูไม่พอใจเนี่ยกูหมุนรอบเดียวกูได้เลยกูไม่พอใจเนี่ย มันไม่กูลุ้นกูหน่อยเนี่ย แล้วตั๋วอยู่ไหนไอ้เหี้ยปกติกูต้องได้ตั๋วไม่ใช่มารอบนี้มันรอบเดียวมันได้เลยเว้ย โอเคครับก็กล่าวว่าคลิปจะยาวถึงครึ่งชั่วโมงสรุป3 นาทีกูได้แล้วไอ้ยิบหาย น้ำตาแทบไหล Are you fucking kidding me ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกูบันเทิงเลยทีเดียวกูหมุนไปรอบเดียวกูได้เลยนะ ฮาแตก ฮาแตกไม่มีอะไรทำแล้ววะได้ละเซ็งชิบหายเลยเหี้ย <laughs> เซ็งเซ็ง บันเทิงบันเทิงนะก็ขอล่ำลาทุกคนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับ